อ๋อสวัสดีครับวันนี้วันที่สิบสี่มกรานะครับหกแปดนะครับ วันนี้พามาที่แปลงของเสี่ยเบียร์นะครับ ก็ ไม่ใช่ว่า <laughs> ทำไมจะไปหาดูแต่เสี่ยเบียร์อะไรนะครับเนาะเขาจะมีกิจกรรมอะไร ที่นั่นเด็ดๆพอที่จะ นำเสนอได้ผมก็จะมาดูนะครับ อย่างวันนี้นะครับสิ่งที่จะทำนั่นคือ ตามทฤษฎีเลยนะครับการจะล้มตอเนี่ยนะครับ อ้อยเราจะล้มตอเราต้องตัดก่อนนะครับ ตัดก่อนเนี่ยหลังจากตัดเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรารื้อตอได้ไวเนี่ยนะครับหลังจากใบอ้อยยังมีความชื้นดินยังมีความชื้นอยู่เนี่ย ก็จะสามารถจัดการได้ง่ายนะครับก็ดูนี่นะครับก็คือเนี่ยนะครับ แปลงตรงนี้นะครับ ของเสี่ยเบียร์เนี่ยตรงอ่าดูนะครับตรงนู้นก็จะเห็นรถไถทำงานอยู่ใช่ไหมครับ นี่ก็จะเป็นรถตัดนะครับที่ตัดอยู่ ในกลุ่มนี้ก็จะประมาณ มีอยู่แปดสิบไร่นะครับชุดละสี่สิบไร่นะครับ ก็หลังจากตัดแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำการ เตรียมรื้อตอเพื่อปลูกใหม่ทันทีเลยนะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยรถตัดก็ดำเนินการตัดไปนะครับ ตรงนี้แปลงที่อยู่เนี่ยก็มีการไถแล้วนะครับขบวนการไถเนี่ยจะมีขั้นตอนอยู่สามอย่างนะครับ เขาก็จะใช้เครื่องมือ อย่างแรกก็คือผ่าร่องผ่ากอก่อนนะครับผ่าแยกกอก่อนนะครับ เขาเรียกว่าตัดใบอะไรเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเสร็จแล้วก็ใช้หัวหมูนะครับ คันนู้นนะครับตัวคันใหญ่นู่นนะ คุก นะครับตัวนู้นนะครับคุก อ่าคุกใบทีขั้นตอนที่สองนะครับส่วนขั้นตอนที่สามเนี่ยก็คือเนี่ยครับ จวดจวดอยู่เนี่ย <laughs> นี่ก็คือแปรนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่แปรเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังจะไม่เสร็จขั้นตอนนะครับก็ถ้าดูจากดูแล้วเนี่ยเพื่อจะให้ละเอียดนะครับ เสเบียเท่าที่ผมคุยเนี่ยเสเบียก็บอกว่าจะเอาโรตารี่นะครับมาตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก่อนที่จะปลูกเนี่ยนะครับ ก็จะพาไปดูว่าหัวหมูเนี่ยตัวเนี้ย อาจจะไถได้ไม่ลึกเท่าไหร่ใช่ไหมครับเดี๋ยวจะจะพาไปดูระยะ ความลึกนะครับซึ่งผมเห็นแล้วเมื่อกี้ก็ประมาณสามสิบเซนเนี่ยนะครับ เพราะว่าไม่ลึกใช่ไหมครับ หลังจากเมื่อกี้ผมบอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยหลังจากที่ ตัดแล้วใช่ไหมครับเป็น ใบทำแบบนั้นนะครับก็จะมีเครื่องเข้ามาเป็นเครื่อง ผ่าใบนะครับตัดใบ นะครับพอตัดใบเสร็จแล้วเนี่ย ตัดใบเสร็จแล้วก็จะใช้หัวหมูนะครับในการพลิก กบ ใบอ้อยนะครับ เสร็จแล้วก็จะแปรนะครับ นี่ครับ ใช้รถไถคันนี้แปรนะครับ หลังจากแปรเสร็จแล้วก็จะเอาโรตารี่มาตีอีกหนึ่งรอบนะครับ เสร็จแล้วก่อนที่จะปลูกนะครับก็จะใช้ mini combine นะครับระเบิดดานเนี่ย ขาเดียวเนี่ยครับมานำร่องนะครับซึ่งจะลึกกว่าการไถหัวหมูนะครับ เราจะอาจจะบอกว่าเอาทำไมไม่ระเบิดระเบิดดานเขาจะระเบิดดานตอนนั้นแหละครับระเบิดนำร่องนะครับ หลังจากนั้นก็จะปลูกนะครับแล้วก็จะให้น้ำเมื่อกี้ผมไปดูความชื้นที่ไถขึ้นมาเนี่ยนะครับความชื้นยังดีอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไป สัมภาษณ์ทีละขั้นตอนนะครับเนาะ ส่วนกระบวนการตัดนี่ก็คงจะทั่วไปที่เราเคยเห็นกันเนี่ยนะครับ ในการตัดอ้อยนี่นะครับ ก็จะเห็นว่าความเสี่ยงมีนะครับ คือเรื่องไฟเรื่องอะไรเนี่ย สิ่งที่เราจะ safety ได้นะครับหนึ่งก็คือมีรถน้ำอยู่ใกล้ๆเลยนะครับเขาจะมีรถน้ำอยู่ ให้เตรียมพร้อมนะครับ กระบวนการอย่างที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับ การเป่ากอง การเป่าลมในตัวรถเนี่ยก็สำคัญนะครับ เพราะว่าใบอ้อยเนี่ยคือเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดเข้าไปในห้องเครื่องอะไรที่มีความร้อนเนี่ย เกิดประกายไฟก็สามารถที่จะไหม้ได้นะครับ ก็นี่คือการป้องกันนะครับ เราป้องกันไว้นะครับ นี่นะครับ การตัดนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ไปดูเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ เสี่ยโอนะครับ แล้วไปดูที่หัวแปลงตรงนู้นนะครับ ว่าขบวนการนู้นเนี่ย ทำยังไงเดี๋ยวจะให้เจ้าตัวเขาอธิบายเองนะครับเนาะโอเคครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหนี่ก็ ฟาสจริงๆแล้วเนี่ย ครับ นี่ครับเซโอนะครับ ผานหัวหมูนะครับเขาก็บอกว่าผานหัวหมูเนี่ยหมุนได้นะครับ อันนี้ผมก็ เขาก็กลับด้าน แล้วก็ สลับรถหมุนนะครับ คือจริงๆเรื่องจักรกลผมก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่า จริงๆถ้าเกิดเราไถแบบใช้ผานใช้อะไรพวกนี้เราอาจจะต้องวิ่งอ้อมแล้วเก็บหัวงานอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับวิ่งวิ่งอ้อมไถไม่ใช่รูปแบบนี้นะครับ อันนี้ถอยหลังกลับแล้วก็ถอยกลับมาโดยที่ตัวผานนั้นพลิกพลิกได้นะครับ หัวหมูตัวนี้นะฮะ ซึ่งเราก็คงเคยเห็น อันตัวนี้ผมเคยเห็นใช้กันมานานแล้วนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเอามาใช้ในการจัดการอะไรเอาเดี๋ยวเมื่อกี้นะครับ อ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้คือการนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ตัดแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวจะลองถามเสี่ยโอให้แน่นอนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าว่าตรงนี้เครื่องมืออะไรเรามาไม่ทันเขาจะผ่า อันนี้ก็ผ่ากอนะครับ เป็นเครื่องเครื่องมือผ่าตัดใบอ้อยเนี่ยนะครับ แต่จะเน้นผ่าตรงกลางกอนะครับ ผ่าตรงกลางกอให้กระจุยออกมาฉีกออกมาแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าปกติเวลาเราจะรื้อตออ้อยเนี่ยเราจะเอาผาน พวนลงก่อนนะครับ เพื่อแยกหน่ออ้อยออกจากกันให้เล็กที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเราถึงจะไถบุกเบิกนะครับแต่ก่อนนะนะเราระเบิดดาน เพราะว่าพวกนี้ถ้าเกิดเราไม่ไม่ย่อยออกเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องอะไรครับ ตอนปลูกนะครับมันจะเข้าไปติดในกระบวนการทำงานของเรานะครับ ก็เดี๋ยวถามซีโอเลย เซโอไปเลยครับผมโอ้
ครับ
เดี๋ยวเซโออ่าเนี่ยตรงนี้ใช้เครื่องมืออะไรนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ย
ก็ ripper ที่มันมี
rip ripper
ที่มันมีจานตัดใบอ่ะ
อ๋อ ripper ที่จานตัดใบวิ่งตรงหน้านี้นะครับ
ที่ตัด
วิ่งตัดตรงกลางกอเนี่ยเนาะ
ก็เหมือน ripper ก็เหมือน
ฉีกกอมัน
ripper ที่ฝังปุ๋ย
อ่าแต่เราเราจะใช้งานตรงนี้เพื่ออะไรครับเพื่อที่วัตถุประสงค์ก็คือจะผ่ากอให้มันฉีกออก
ไม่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 ให้ใบมันอุ้ม
แล้วตัวผ่าไอ้กอตรงกลางนี่ก็ผ่าด้วยใช่ไหม
ไม่เกี่ยว จุดประสงค์แค่ตัดใบเฉย
อ๋อไม่ให้ไปมันอุ้มนะเอาเมื่อกี้ผมก็
ใช่ถ้าไม่ตัดปุ๊บใบมันอุ้มใบไม่หลุด
แต่อันนี้ต้องขออภัยนะครับตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นการทำการผ่าตรงกอให้มันฉีกออกจากกันพอถึงเวลาเสร็จแล้วแปรมันตอนปลูกจะไม่ได้มีปัญหา
ไม่ไม่ไม่ได้ผ่า
นะครับ
จุดประสงค์แค่ตัด ตัดใบถ้าไม่ตัดปุ๊บมันอุ้มมันไถไม่ได้
อ่าโอเคครับก็ต้องขออภัยเลยนะครับผมให้ข้อมูลผิดไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือตอนเราตัดใหม่ๆนี่นะครับใบอ้อยก็จะหุ้มเต็มเลยนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเครื่องอ่าผ่าตัดใบเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่ซีโอบอกเนี่ยก็ตัดใบให้มันขาดออกจากกันแยกแยกออกจากกันแบบอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะเวลาเราไถหัวหมูเพื่อเราจะไถกบนะครับกบไปทางด้านซ้ายมือเลยนะฮะ ต่อเครื่องมือตัวนี้นะเสี่ยโอนะ เสร็จแล้วก็ ไถแล้วก็แปร ตัวนั้น
power
แปรแปรก่อนไหม
แก้ก่อน
อ่าคณะนะแปรเสร็จแล้วก็จะใช้
power
power arrow อ่ะ
ใช่
ไม่ใช่โรตารี่ power arrow เลยนะ
ใช่
ตัวโอ้โห power arrow โอ้ จอบหมุนนะ
แล้วก็นำร่อง
แล้วก็นำร่องปลูกเอาอย่างที่ผมนำเรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
นำร่องสี่แนว
ก็เดี๋ยวคราวนี้เสร็จแล้วดินก็มีความชื้นดีอยู่นี่คืออย่างที่ผมบอกว่ากระบวนการที่จะทำให้ทันเวลานะครับ แปลงที่วางแผนการตัดนะเดี๋ยวนะแปลงที่เราจะรื้อตอเราก็ตัดก่อนตัดเสร็จถ้ามีเครื่องมือจัดการทำทำได้เลยหวังว่าแปลงนี้คงจะปลูกเสร็จ น่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะลงข้อมูลได้นะว่าปลูกเสร็จแล้ว
อยู่ที่รถน้ำ
<laughs> เราจะมีรถน้ำเดี๋ยวต้องมาดูตามมาดูอีก
ไม่จะรดน้ำทันไหม
โอเควันนี้เสียเบียร์ก็ไม่อยู่
สั่งปั๊มมาแล้วสั่งปั๊มมาแล้ว
เดี๋ยวไม่รบกวนครับเซโอครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปบรรยายไปเรื่อยๆนะขอบคุณเซโอมากครับ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวขอถ่าย
เดี๋ยวจะกลับบ้านละ
ฮะ
เดี๋ยวจะกลับบ้านละ ไปลอยนู้นแล้วกลับมาจะกลับบ้านละ
โอ้ <laughs> เอาเดี๋ยวขอดูขอดูสักรอยหน่อย
เพราะว่า รถลูกน้องน้ำมันหมดคันหนึ่ง เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกด้วย
อ๋อครับ อันนี้ อันนี้คิวที่เท่าไหร่เนี่ย
นี่ อีกคันนึงอ่ะสองร้อยห้าสิบอันนี้คิวที่ห้าร้อยห้าสิบมั้ง
อ่าครับโอเค โอเคครับก็ <laughs> ที่อาจจะให้ข้อมูลผิดบ้างถูกบ้างนะครับแต่ว่า ก็มีการยืนยันแก้ในในคลิปนี้เลยนะครับว่าสิ่งที่พูดผิดไปก็มีคนที่เขารู้จริงก็มาชี้แจงว่าแก้ให้มันถูกแล้วนะครับ ก็คืออีกครั้งหนึ่งก็คือเครื่องผ่าอ่าเครื่อง ระเบิดดาในฝังปุ๋ยอะไรพวกนี้แหละครับที่ใบมีดเนี่ยเรามาตัดใบเพื่อให้ใบมันฉีกออกจากกันเฉยๆนะครับ เพื่อจะไม่ให้เวลาที่เรามาไถใช้หัวหมูไถแบบนี้เนี่ยนะครับ ไม่อุ้มนะครับ อันนี้ขบวนการการใช้หัวหมูนะครับ ไถไปใบมันก็จะพลิก นะครับกบไปทางเดียวเลยนะครับ เพราะว่าถ้าสังเกตดูตอนแรกผมก็คิดว่าน่าจะ มีการผ่าตัดใบให้แยกออกจากกันแล้วก็เน้นผ่าแยกกอให้เล็กลงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องขออภัยผมเข้าใจผิดนะครับจริงๆก็คือเป็นการตัดใบอ้อยเนี่ยนะครับ ให้แยกกองออกซึ่งจะไม่ให้มันรวมกันนะครับแล้วก็พอ ถ้ามันรวมกันเวลาเราไถไปมันเป็นก้อนแล้วมันก็จะพันกันอย่างที่เสียโอบอกเมื่อกี้ถูกต้องนะครับ สายดะสายแปร แปรตามเลยเหรอ ตามเลยเหรอ ไหน พันเจ็ดนะฮะนี่ก็คือตามเป็นอันนี้ก็ <laughs> ถ้าเรียบเรียงให้ดูนี่เป็นขั้นตอนที่สามเลยนะ แต่ตอนที่เรามาถ่ายคลิปนั้นก็ไม่ได้ ก็มาไม่ทันจังหวะนะครับ ซึ่งหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับขบวนการการ ตัดใบเนี่ยก็จะผมว่าเริ่มก่อนเริ่มรอเริ่มรอได้เลยนะครับ ได้อยู่นะฮะ คงจะสองสามรอบเมื่อกี้ก็อย่างที่ทาง เสี่ยโอได้บอกไปขั้นตอนเลยนะครับหลังจากที่ตัดแล้วนะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือมีการตัดใบนะครับเข้ามาในแปลง ใช้เครื่อง ไอ้ตัดใบเนี่ยนะครับเครื่องพักปุ๋ยที่มีใบมีดตัดใบเนี่ยนะครับเข้ามาตัดใบเสร็จเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ใช้ตัวข้างหน้านั่นแหละครับหัวหมูนะครับไถกบ แล้วก็ใช้ ครับแล้วก็ใช้ฟอร์ดนี่ครับหกหกหนึ่งศูนย์ตัวนี้นะครับแปรตาม ซึ่งแปรเนี่ยอาจจะแปรไปกลับนะครับสองรอบนะครับ หลังจากนั้นที่ผมบอกไปว่าเดี๋ยวเขาจะใช้โรตารี่ตีเป็นขั้นตอนที่สี่นั้นผิด <laughs> เขาจะใช้ จอบหมุนนะฮะ
หอมแดงกระเทียมไว้รับประทานเราก็รับแลกนะครับ
โอ้หอมแดงหอมแดง
พริกแห้งหอมแดงกระเทียม
อ๋อครับก็ก็หลังจากแปรเสร็จแล้วก็จะใช้ power arrow นะครับมาตี ตีหน้าดินให้ดินละเอียด นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อกี้นี้ว่า ไอ้ตรงแปลงตรงนี้เลยนะครับไถละอาจจะถ้าวัดดูเนี่ยไม่ลึกนะครับก็ดูประมาณ ยี่สิบถึงประมาณสามสิบเซนแต่เราอาจจะต้องการสี่สิบเซนนะครับซึ่งจะแก้ไขปัญหายังไงหลังจากที่ใช้ power arrow เนี่ยนะครับย่อยดินละเอียดแล้วเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะ ใช้ ตัวระเบิดดานนี่แหละครับ ขาเดียวเนี่ยนะ นำร่องนะครับ ตัว mini combine นะฮะ นำร่องเสร็จแล้วก็จะปลูกตามนะครับแล้วก็จะให้น้ำนะครับ ซึ่ง ขบวนการไปอาจจะมองดูหลายอย่างเหลือเกินนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อ้อยเราเนี่ยที่เราเตรียมการดีๆเนี่ยนะครับ เราจะต้องการหวังอ้อย จะได้หลายๆต่อเลยนะครับ แต่ขบวนการที่สำคัญเนี่ย เราอย่าละเลยตรงขบวนการเตรียมดินและปลูกนี่แหละครับเพราะเราจะลืมว่าเราไม่ได้ปลูกเพื่อที่จะปีหน้าเราจะปลูกใหม่นะครับ เราจะปลูกเพื่อที่จะหวังเอาตอเข้าไปหลายๆตอเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าอ้อยตอนั้นมันคือกำไรนะครับผม เราถึงต้องคำนึงถึงการจัดการตรงนี้แหละนะครับ ให้ละเอียดนะครับ ซึ่งประเด็นหลักๆเนี่ยจากขั้นตอนที่พูดมาอาจจะเยอะแยะขั้นตอนนะครับ สมสรุปง่ายๆเลยก็คือ สมมติว่าแปลงที่จะล้มตอเนี่ยนะครับ ล้มตอเนี่ยข้อที่หนึ่งเลยนะครับวางแผนตัดอ้อยก่อนเลยนะครับ จะได้ปลูกตรงนี้ได้ไวนะครับ ดินซึ่งยังมีความชื้นอยู่ ไถเนี่ยนะครับการไถเนี่ยไถให้ลึกได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ลึกเพราะอะไรนะครับก็เหมือนระเบิดผ่าชั้นดานลงไปนะครับ หน้าดินเนี่ยนะครับทำให้ละเอียดได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพื่อที่จะเก็บความชื้นนะครับ แล้วก็ ละเอียดในการที่เราจะฉีดยาคุมควบคุมวัชพืชได้ด้วยความละเอียดของหน้าดินเนี่ยนะครับ อนูของยาเราฉีดลงไปเนี่ยมันก็จะควบคุมได้หมดนะครับ การปลูกนะครับ ก็จะสำคัญปุ๋ยนะครับในช่วงนั้น พันธุ์อ้อยคืออะไรนะครับ ปัจจัยพวกนี้เนี่ยนะครับ เราเลยเริ่มไวเนี่ย ในช่วงนี้เราจะคิดออกณตอนนี้นะครับเรามองไปทางไหนเราจะเห็นแต่พันธุ์อ้อยละ การจัดการก็ง่ายขึ้น ก็อาจจะเพิ่มงานหลายคนบอกจะเพิ่มงานนะครับแต่การปลูกอ้อยเนี่ยนะครับเราทำยังไงก็ได้นะครับให้อ้อยเนี่ยในถ้าเราเข้าใจในสรีระและ กายภาพของเขาเนี่ยนะครับ ในช่วงงอกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ที่จะต้องการน้ำมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตรงนี้เราปลูกเรียกว่าปลูกข้ามแล้งนะครับ แล้วก็ระยะ <coughs> แตกกอนะครับก็จะต้องการน้ำบ้างระดับหนึ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆส่วนระยะย่างป้องเนี่ยคืออายุอ้อยระหว่างห้าเดือนขึ้นไปนะห้าเดือนถึงแปด เก้าเดือนสิบเดือนเนี่ยนะครับ สี่เดือนนี้นะครับห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยนะครับ คือระยะที่เขาย่างป้องนะคือสร้างป้องเต็มที่เจริญเติบโตเต็มที่ ควรจะได้ฝนเต็มที่ได้น้ำเต็มที่ได้แดดเต็มที่ที่เหมาะสม นั่นคือควรจะไปย่างป้องมีป้อง ในเดือนประมาณเดือนไหนดีครับ ก็ประมาณเดือนมิถุนาก็ได้สิงหากันยาซึ่งจะเป็นฤดูฝนนะครับ เราถึงมีการวางแผนการปลูก เพื่อให้สอดคล้องกับธรรมชาตินะครับ ระบบน้ำที่เราวางไว้เนี่ยเน้นให้วางระบบน้ำเนี่ยนะครับ เราจะไม่วางระบบน้ำแค่ให้อ้อยงอกนะ เราจะวางระบบน้ำไว้ในแปลงเลยนะครับแล้วก็ให้น้ำตามปกติเลยนะครับมีโปรแกรมการให้น้ำหนึ่งสองสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบวางให้ชัดเจนนะครับ แล้วพอถึงฤดูฝนเราก็คงจะไม่ต้องให้นะครับ เราวางแผนว่าเราจะให้น้ำจริงๆเนี่ย เราไม่ได้จะให้ ทั้งอายุอ้อยสิบเดือนที่จะเข้าหีบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับสุดการจัดการแปลงเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเราจะทำลงทุนไปเยอะมากมายขนาดไหนเนี่ยนะครับ จะใส่อะไรเข้าไปเติมอะไรเข้าไประบบน้ำอะไรแบบไหนเข้าไปสิ่งที่จะตามมาก็คือกำไรคุ้มทุนนะครับ แต่สิ่งที่เราจะจะทำนี่นะครับก็คือมีจุดคุ้มทุนแต่เห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยคอร์สเยอะเลยเกินนะครับขบวนการขั้นตอนในหลายอย่างมากนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผลผลิตเนี่ยมันจะต้องไปจบที่กี่ตันต่อไร่ถึงจะได้กำไรนะครับ การทำอ้อยเนี่ยนะครับก็สำคัญมากในการจัดการเตรียมดินตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มนี่แหละครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับก็ย้ำอีกทีว่าขบวนการ สำหรับคนสร้างน้ำตาลคนทำอ้อยอย่างเราเราเนี่ยนะครับ ในช่วงเดือน ธันวามกราคมกุมภาไปจนถึง มีนาฤดู สี่ห้าเดือนทองคำของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีกิจกรรมหลายอย่างเข้ามาชนกันหมดเลย หนึ่งก็ตัดอ้อยเข้าหีบอย่างที่เห็นนั่นนะฮะ ตัดอ้อยเข้าหีบปลูกนะครับ เพื่อที่จะได้อ้อยในปีต่อไปแล้วก็อ้อยที่ตัดแล้วนั่นคือเราต้องบำรุงต่อนะครับเดี๋ยววันหลังนะครับก็จะพาไปดู กิจกรรมการบำรุงต่อนะครับ ก็วันนี้ ก็จะขอจบคลิปนี้ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับว่า เกษตรไทยต้องกำไรทองนะครับ อยู่ที่การ จัดการนะฮะดินด้วยที่สภาพอากาศปีหน้าเนี่ยก็ได้ข่าวว่าจะ โหดร้ายนะครับอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนะฮะ เราก็ต้องเตรียมการให้ดีตรงนี้แหละครับ อินทรีย์วัตถุก็ต้องมีนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องใบอ้อยนะครับ แต่คำถามว่าการเก็บใบกับการคลุกใบอะไรดีกว่ากันเนี่ยอันนี้ ในในใน ทางวิชาการเลยนะครับใบอ้อยเนี่ยนะครับเก็บออกไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีผลอะไรนะครับเพราะอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในในแปลงเนี่ยนะครับ บางครั้งเยอะเกินไปนะครับเห็นไหมครับ พอเยอะเกินไปเราก็ต้องจำเป็นที่ต้องมาย่อยบ่อยนะครับ ซึ่งถามว่าเป็นปุ๋ยไหมก็เป็นนะครับไอ้ที่เหลือไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เก็บออกไปแล้วเป็นปุ๋ยไหมก็เป็นและเหมาะสมกับพืช อ้อยที่อยู่ในแปลงไหมเหมาะสมทั้งสองอย่างนะครับ ขบวนการก็คือหนึ่งถ้าเกิดเราไว้ทั้งหมด ก็ต้องจัดการให้ดีนะครับ เพราะตัวนี้ก็ต้องมีการย่อยให้ดี เก็บออกไปก็จะเหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการจัดการที่ง่ายขึ้น แต่ถามว่าถ้าเอาออกไปเอาไว้เอาออกปริมาณมากน้อยมีผลแตกต่างกันไหมไม่มีครับเพราะว่าปริมาณใบอ้อยที่อยู่ในแปลงเนี่ย โอ้น้ำหนักเศษใบเนี่ยอยู่เป็น หลายตันนะฮะ หลังจากที่เราอ้อยออกไปเนี่ยเอาใบออกเราแต่ลำไปขายแล้วเนี่ยเศษใบนี้เหลืออีกเยอะนะครับเก็บใบออกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังเหลืออินทรีย์วัตถุ ที่เพียงพอนะครับที่จะเป็น ออร์แกนิกให้กับสร้างออร์แกนิกให้กับดินเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับได้นะครับ คำถามนี้เขาตอบแล้วครับว่าเก็บใบกับไม่เก็บใบ ไม่แตกต่างกันนะครับแต่กระบวนการที่การเก็บใบออกไปแล้วทำให้ใบอ้อยที่เหลือเนี่ย ทำให้พืช ใบอ้อยในแปลงนี่ที่จะเป็นอินทรีย์วัตถุเพียงพอไหมผมตอบตรงนี้เลยว่าเพียงพอนะครับ แล้วที่เหลือไว้ในแปลง นี้ แต่ปริมาณที่เยอะแบบนี้มันเยอะเกินไปไหมถ้าอินทรีย์วัตถุเยอะเกินไปแล้วมี มีผลเสียอะไรไหมในแง่ของดินห่มดินไม่มีนะครับแต่ก็จะอาจจะต้องเพิ่มคอร์สในการจัดการของเราแบบนี้นะครับ แต่สิ่งที่ได้ก็คือใบอ้อยมันก็อยู่ในเยอะเนี่ยแหละครับค่อยๆย่อยไปนะครับอันนี้ก็ตอบคำถามเรื่องการเก็บใบอ้อยกับไม่เก็บอะไรดีกว่ากันนะครับ ก็สุดท้ายก็ฝากไว้นะครับว่า โอ้การทำอ้อยเนี่ยผ่านมา หลากหลายฤดูแล้วนะครับอย่างผมเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมเนี่ย ถ้าจะเทียบ เทียบจริงๆเนี่ยรุ่นถ้าเทียบเป็นสามรุ่นสี่รุ่นเนี่ย ผมก็คงจะเป็นรุ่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 นเปลี่ยนแปลงฮะ รุ่นในการเปลี่ยน เปลี่ยนจาก ก็จะมีการเปลี่ยนอยู่สองอย่างผมเปลี่ยนจาก การวัดที่เนี่ยผมเปลี่ยนจาก รุ่นรุ่นพี่ๆเนี่ยก่อนที่ผมผมมาทำงานที่เกี่ยวกับโรงงานน้ำตาลเรื่องกับฝ่ายไร่เนี่ย ประมาณปี ปีสี่เก้านะครับ สี่แปดสี่เก้าเนี่ยฮะ รุ่นนั้นเขาก็เพิ่งเลิกใช้ การวัดที่ด้วย เทปนะครับเทปวัดนะครับแล้วก็กล้องนะครับ เปลี่ยนมาใช้ จี พี เอส นะครับ เราก็จะได้ได้ยินเรื่องราวของพี่ๆเล่าเรื่องแต่ก่อนใช้เทปใช้อะไรเราจะนึกภาพไม่ค่อยออกนะครับแล้วเราก็จะมาได้ จี พี เอส รุ่นนั้นผมใช้กามินนะครับ เสร็จแล้วเรื่องการสื่อสารนะครับ ผมก็ไปอยู่ก็มีการเปลี่ยนแปลงจาก วอวิทยุนะครับเปลี่ยนมาเป็นโทรศัพท์ สามสามหนึ่งศูนย์นะครับโนเกียช่วงนั้นนะครับ แล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอีกอันหนึ่ง ถ้าเรื่อง เทคโนโลยีสองอันเนี่ยเปลี่ยนแปลงสองอย่างนี่แหละครับที่เห็นนะครับยุคการเปลี่ยนแปลงอะนะ ไออุปกรณ์เครื่องใช้ พอถัดมาผ่านมาประมาณสัก น่าจะสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยครับก็มีการเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จาก จี พี เอส เนี่ย ก็จะเป็นการวัดด้วยระบบ Android มีดาวเทียมตรวจแปลงเปิดดูได้ในจอโทรศัพท์นะครับ การวัดที่ก็ง่ายขึ้นนะครับการสื่อสารยิ่งหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ และสามารถที่จะตรวจแปลงเนี่ยอะไรได้สามารถรายงานตรงหน้าแปลงเนี่ยกลับไปให้เจ้านายดูได้เลยนะครับ ก็นี่แหละครับการเปลี่ยนแปลงครับซึ่งตัวชลเองก็ปรับเปลี่ยนมานะครับ ไม่ทราบว่ารุ่นรุ่นก็จะมี <coughs> หลายนะครับ รุ่นตั้งแต่ตัดอ้อย ขึ้นมานะครับ อ้อยใส่หัวยาวใส่กันโอ้โหสูงมากนะฮะ เราก็เป็นแบบนี้นะครับ วัฏจักรหมุนเวียนและพัฒนามาเรื่อยๆก็จนวันนี้ก้าวมาถึงถึงรถตัดอ้อยนะครับ แล้วก็เครื่องจักรที่ จัดการที่ดีขึ้นวิชาการที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ควรจะใช้หลักวิชาการตรงนี้แล้วก็เทคโนโลยีตรงนี้นะครับ ปรับปรุงผลผลิตนะครับ ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ให้ดีขึ้นเท่าสมัยเดิมนะครับ ที่สำคัญก็คือดินนะครับ ดินคือหัวใจนะครับทุกอย่างนะครับ ดินน้ำลมไฟเหมือนกันกับคนเลยนะครับ แสงแดดมากไปร้อนเกินไปให้น้ำอ้อยก็ไม่กินนะครับ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือสร้างอ้อยให้มันแข็งแรงตั้งแต่เล็กในแปลงด้วยการเตรียมดินให้ดีแล้วมีอินทรีย์วัตถุในดินนี่นะครับเป็นหัวใจนะครับ บางพื้นที่ก็ใช้ ขี้เพาะบางพื้นที่ใช้ขี้ไก่ใช้อะไรได้หมดนะครับนั่นคือเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ ก็เพื่อที่จะทำดินให้พร้อมที่จะปลดปล่อยปุ๋ยที่เราจะใส่ไป เลี้ยง พระแม่ ธรณีใช่ไหมครับผมได้ยินคำนี้มาของอาจารย์ยักษ์เลี้ยงพระแม่ธรณีให้พระแม่ธรณีไปเลี้ยงแม่โคศกนะครับก็เลี้ยงดินให้ดีก่อนสุดท้ายแล้วผลผลิตก็จะดีนะครับ เราก็ว่ากันไปนะครับก็ <coughs> สิ่งที่เราจะทำก็แค่ไปบอกชาวไร่แบบนี้ตามทฤษฎี ที่เราได้รับรู้มานะครับแล้วก็ไปเห็นคนนู้นคนนี้ทำมานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ